วันนี้พี่ต้องเลือก สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น วันนี้พี่ต้องเลือกนะครับ แต่เป็นเพื่อนเราใน Line Official นะ เข้าไปดูได้นะครับ เริ่มมีเพื่อนเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนนี้ สมาชิก หนึ่งร้อยสิบสี่ คนนะครับผม แล้วก็ใน Youtube นี่ก็ใกล้ละ ใกล้ พันสามร้อย ละ ใกล้ใกล้ทะลุแนว แนวต้านที่หนึ่งแล้ว <laughs> ความฝันของเรานะครับ ไปถึงที่ สองพัน นี่ก็บุญหัวแล้วฮะ ตอนนี้เกือบจะ พันสามร้อย นะฮะ ทะลุขึ้นไปให้ได้ อ่ะ ช่องทางการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ ง่ายสุดเข้าไปใน Line Official เลย แล้วเดี๋ยวเข้าไปทิ้งคำถามไว้บุ้มบับบุ้มบับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบ หรือถ้าไม่สะดวกขี้เกียจรับโฆษณาก็แอดเข้ามาใน Line ผมก็ได้อ่ะไม่เหมือนกันคุยได้เหมือนกัน แต่ใน Line Official เนี่ยผมจะทำงานในคอมพิวเตอร์ ซึ่งภาพข้อมูลอะไรอ่ะมันก็จะดีกว่าถ่ายจากถ่ายจากมือถือ แต่แล้วแต่ลูกพี่เลย แล้วแต่เลยนะครับ ใน Facebook ก็มีนะฮะ Facebook ก็ ที อี ซี สี่สิบ Store ก็เข้าไปได้เลย หรือจะมาหน้าร้านก็ยินดียกหูมาหาผมก่อนนะครับ ราคาตัวไหนผมปรับลงได้ หรือเป็นราคาออนไลน์ผมจะปรับเปลี่ยนให้ ผมจะได้รู้ว่าอ้อลูกค้าที่มาจากออนไลน์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ โปรโมชั่นเดือนนี้มีของแถมไปในกล่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็กลุ่มมีดพับรับฟรีหนึ่งครั้ง ซื้อที่ผมรับฟรีหนึ่งครั้ง ค่าใช้จ่ายในการส่งไปส่งกลับก็เป็นหน้าที่ของลูกค้านะครับ แต่ผมรับให้ฟรีหนึ่งครั้งในมีดเล่มนั้นแหละนะ ตลอดอายุการใช้งานมันเลยนะครับ รับฟรีหนึ่งครั้ง อ้าวพี่แล้วถ้าเกิดเอามารับครั้งหน้าทำไงอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีเล่มอื่นนะครับ ก็ผมคิดค่าใช้จ่ายเล่มละห้าสิบบาทนะครับ เป็นมีดพับไซส์ประมาณนี้แหละเนี่ย ห้าสิบบาท วัสดุก็คือไม่เกิน เอ ยู เอส แปด ถ้าเป็น วี จี สิบ เอส สามสิบ วี อะไรผมขอเล่มละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ขอให้มันเป็นมีดใช้งานนะ อย่าเป็นมีดสะสมเอาไปดูหาตำหนิ จับผิดเงี้ยไม่เอาเครียดเปล่าๆ ผมไม่ใช่ช่างไม่ใช่เซียนอะไรมากมากมายหรอกครับ ก็คือเป็นคนรับมีดใช้งานนั่นแหละ รับให้กลับ รับให้มันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ถ้าคุณต้องการความสวยงาม ต้องการอะไรต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเน้นการใช้งาน ผมไม่รับนะ เพราะเดี๋ยวจะมีปัญหา โอ๊ยมันเป็นรอยตรงนี้ เอาเอาไม่เอา เอาแค่รับ เอาแค่ เอาแค่ เอาแค่คนขี้เกียจพอ เออ อย่าคนคาดหวัง เอาคนขี้เกียจ พี่ขี้เกียจรับ ผมไม่ว่าง อาทิตย์นี้ผมต้องไปทำงานได้เงินเป็นหมื่นเป็นแสน อันนี้ อันนี้เป็น เออ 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 รู้จักบริหารจัดการ เอาเวลา เวลาในการที่พักผ่อนนะ เอาไปพักผ่อนเต็มที่เลย ส่วนไอ้อย่างอื่นก็ส่งให้คนอื่น ให้เงิน ใช้เงินทำงานดีกว่า อ่า อะไรอย่างนี้ อ่ะ วันนี้เกริ่นมานานนะครับ วันนี้พี่ต้องเลือก มีดที่ผมนำมา อธิบายให้ฟังวันนี้จะมี Buck Vantage Pro แล้วก็ อีกตัวนะครับ SPYDERCO Native ไฟว์ ตัวธรรมดาที่สุด สองตัวนี้ คนละแบรนด์คนละค่ายเลย ราคาพอๆกันด้วยนะครับ มีตังอยู่ก้อนหนึ่งสามารถซื้อได้และนี่และนี่เลย ผมจะตัดสินใจมันยังไงนะครับ รายการนี้ก็อาจจะเป็น guideline ในการเลือกซื้อสินค้า แบบง่ายๆโง่ๆของผมนี่แหละ ถ้าฟังดูเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณมาก ถ้าฟังดูแล้วไม่เป็นประโยชน์เลย คลิปหน้ามี <laughs> มันต้องมีประโยชน์กับเอ็งบ้างหรอวะใช่ไหม อ่ะ สมมุติว่าจะคุณจะต้องซื้อสองเล่มนี้นะครับ ผมพื้นฐานเลยนะ ราคาเท่ากัน แหม่มเมกันเหมือนกันด้วย Made in USA ทั้งคู่ พี่ผมอยากได้มีดสักเล่มหนึ่งอืม แล้วปัญหาเรื่องเงินนะผมจะถามก่อนเลย มีปัญหาเรื่องเงินไหม ไอ้คุณเอาคำถามนี้ลองถามตัวเอง ไม่มีอ่ะผมรวยเออผมรวยพี่ เอารวยซื้อสองเล่มเลยเฮ้ยใจเย็นดิดิแหม ใจเย็นเย็นเอาสักเล่มหนึ่งก่อนเออแต่ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้มีปัญหาเลย นายจะซื้อมันไปทำไมอ่ะ ผมอยากได้อ่ะ เออเอาเอาไปเสริมดวงเสริมฮวงจุ้ยแบบที่กูใช้ไหม ไม่อะพี่ไม่จำเป็นอะผมไม่ได้เอาไปอวดใครด้วย ไม่ได้เอาไปทุยทำธุรกิจอะไรใดๆทั้งสิ้น ผมแค่อยากได้มีดพับสักเล่มอ้าว ถ้าอย่างนั้นเรามาดูก่อน สองตัวเนี้ย รูปร่างมันต่างกันนะเพื่อนนะครับ ต่อให้มันจะเป็นแหม่มอเมริกันเหมือนกัน แต่รูปร่างมันต่างกัน มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราจ่ายเงินเท่ากันเราจะได้อะไร คุณจะได้มีดสองเล่มนี้ครับ มีด Spyderco ผมเริ่มที่ Spyderco Spyderco เนี่ยมันจะเบา น้ำหนักมันจะเบาดีเออแล้วมันก็จะแบนๆ แล้วเวลาพกมีคลิปเนี่ยมันจะมีตัวแมงมุมขึ้นมาทำให้เราสังเกตได้ว่า พี่คนนี้ใช้มีด Spyderco นี่นา เอ๊ะและแหลมๆอย่างเงี้ย Native ซะด้วยอ่าคนซื้อมีด Native เล่นเนี่ย เล่มแม่งราคาเกือบครึ่งครึ่งครึ่งหมื่นนะราคาเกือบครึ่งหมื่นเนี่ย เฮ้ยแต่งตัวมีสไตล์เว้ยนั่นแน่เสริมเอาไปเสริมฮวงจุ้ยเสริม เสริมบุคลิกนะครับ ประกับเป็น เอฟ อาร์ เอ็น เอฟ อาร์ เอ็น ก็พลาสติกชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาคิดออกมาแล้วว่าก็คือมันจับได้ ก็คือมันจะมีรอยมีลายของมันเนี่ย มันทำให้มันหนึบมือนะครับ แล้วก็เวลาจับมันจะเป็นมีดไซส์แบบ ผมว่าขนาด size size เล็กหน้ามันจะหน้ามันจะป้านๆหน่อยเออแล้วก็คมไหมคมไม่ต้องห่วงนะคมอยู่แล้ว นี่ Spyderco ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี เบอร์เหล็กที่เขาใช้แล้วก็ระบบ back lock ผม back lock คือล็อกจะอยู่ข้างหลังนะครับ เบาเน้นเรื่องเบาละ ต่อไปถ้าคุณซื้อ Buck Vantage Pro นี่คือ Buck Vantage Pro สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ มันจะเปิดได้สองอย่าง มันจะมีเป็น Hole Stud ที่เป็นรูสล็อตกับอีกอันหนึงเป็น mini flip flip เล็กๆ ตรงนี้สะบัดเปิดได้ นะครับ ระบบล็อกมันจะเป็น liner lock โอเคไหมฮะ แต่ปัญหาของตัวนี้เท่าที่เพื่อนๆเคยเล่าให้ฟังนะครับก็คือ ไอ ไอพวกไอพวกจอยอะไรข้างในของตัวเนี้ย ใช้ไปนานๆมันก็จะเริ่มมันจะคลอนนะครับแต่ก็คงใช้ นานระยะหนึ่งแหละนะครับอันนี้อันนี้คือจากการใช้งานนะครับแล้วก็พอใช้ไปนานๆเนี่ยพอเริ่มใช้เดี๋ยว center มันก็จะเริ่มไม่ค่อยตรงเราสามารถปรับตั้งได้ด้วยตรงนี้นะครับมันเป็นมีดใช้งานพี่ของทั่วๆไปเหมือนพี่ปั่นจักรยานขับมอเตอร์ไซค์วันหนึ่งพี่ต้องเข้าศูนย์ไม่มีปัญหาถ้าพี่ใช้งานมันคุ้มขนาดนั้นพอก็คือมีดมันได้ได้ใช้งานกับพี่ได้คุ้มขนาดนั้นแล้วครับ นี่คือเสียงตอบกลับมาของมีดบัคที่เพื่อนๆเคยเขามาเล่าฟังนะว่าไอ้ตรงล็อกตรงเนี้ยบางทีมันก็จะอาจจะเสื่อมเร็วหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสาเหตุหนึ่งของการเสื่อมเร็วของมันก็คือเราอาจจะเปิดแบบเหวี่ยงด้วยซ้ำไปเปิดได้แบบเป้งเป้งมาไปอัดล็อกบ่อยๆล็อกมันก็ชำรุดได้ถูกไหม เออคนเราแม่งโดนต่อยทุกวันในที่เจ็บ <laughs> เหวี่ยงทุกวันน่ะใช่ไหมก็ต้องดูแลรักษานิดนึงนะครับ ตัวนี้เวลาพก หางมันจะหายนี่คือข้อดีของมันนะครับนี่ไง หายไปเลยคนจะนึกว่าเป็นปากกาแล้วบอกว่าไม่รู้มันก็ไม่ใช่มีดมันดูไม่โหดใส่เข้าห้องประชุมคนไม่รู้ไอ้เหี้ยประชุมอยู่แม่งพูดไม่ถูกใจกูหยิบมีดออกมาเล่นแม่งเลยไหม เดี๋ยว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  เดี๋ยวนี้ช่างคนตีนเยอะฮะเดี๋ยวจะออกไป อี พี เลยช่างคนตีน <laughs> นี่เห็นนะจะเป็นอย่างนี้และสิ่งที่คุณจะได้อีกก็คือประกับตัวเนี้ยมันเป็น จี สิบ แล้วก็เอามาเซาะร่องแล้วมาประกบลงไปในนี้ในนี้คือ กรอบมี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 วัสดุสองชิ้นนะครับเป็นกรอบพลาสติก เอฟ อาร์ เอ็น แล้วก็แปะด้วย จี สิบ ตรงนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของบัคสวยสวยงาม สวยงามตามสภาพ สองตัวนี้นะครับเป็นไงชอบไหมนายชอบล็อกแบบไหนอ่ะ เคยมีมีดพับไหม ไม่เคยอ่ะพี่ ซื้อไอตัวถูกๆไปเล่นก่อนไหมไม่อะพี่คนอย่างผมมีระดับ ซื้อทีเล่นแทงเลยเหรอ นี่ไงนี่คือปัญหาคือถ้าคุณแบบอยากจ่ายเล่มเดียวแล้วจบเลยนะระวังจบเหมือนกันนะ ไม่ชอบอ่ะเสียตังค์ไปแล้วอ่ะตั้งหลายตังค์เนี่ย ระบบ liner lock ไม่ชอบเลย เสียตังค์ไปเหมือนกันหลายตังค์เหมือนกันเลยพี่ผมไม่เคยจับนะผมอยู่ไกลมากเลยผมอยู่นครพนมผมอยู่แม่ฮ่องสอนผมมากรุงเทพไม่ได้หรอก ผมไม่ชอบ black lock เลยพี่นี่คือปัญหาที่จะเกิดขึ้น โอเคไหมครับปัญหาเนี้ยไอ้นักรีวิวมีด หรือนักเล่าเรื่องอย่างผมเนี่ย มันแก้คุณไม่ได้เพราะว่าคุณไม่ได้สัมผัสจับมันเอง feeling ตัวเองเพราะฉะนั้น ปัญหาปัจจุบันในการซื้อของออนไลน์นะครับคุณอย่าเป็นคนที่ซีเรียสมาก อย่า strict มากในของบางอย่างที่คุณอาจจะไม่เคยจับเลยเฮ้ยน้ำหนักตัวนี้มันดูมันหนักดีว่ะบางคนก็เฮ้ยมันหนักแน่นดีเว้ยน้ำหนักมันดีแรงเหวี่ยงมันมีอ้าวมี นี่คือองค์ประกอบเยอะแยะมากมายเลยที่ผมพยายามจะยัดเข้ามาในนี้พี่ดูนะอันนี้มันเบากว่านะพี่อย่างนี้อย่างนี้นะหรือถ้าให้ดีพี่ซื้อมีดถูกๆไปเล่นก่อนไหมเออตัวต่ำพันไหมไปลองพับลองเปิดดูเฮ้ยฉันชอบระบบแบบนี้ไว้เดี๋ยวเราก็ซื้อมีดเล่มใหม่อย่าพยายามทำให้ ของเล่นคุณมันเป็นมีดเล่มสุดท้ายในชีวิตแล้วคุณเอาชีวิตไปตกอับกับมันโอ้แม่งแย่จังเลยวะไม่อ่ะมันก็แค่ของเล่นทำไมอ่ะกูมีตังค์ซื้อเดี๋ยวกูก็ซื้ออีกจบไหมคิดแบบนี้ จบเลยแต่ถ้าเก็บตังค์มาคาดหวังกับมันผมแนะนำพี่วางมันลง พี่ซื้อมีดถูกไปเล่นก่อนให้เข้าให้เข้าใจระบบของมันก่อนซึ่งในการเข้าใจระบบในการซื้อมีดถูกไปเล่นเนี่ยผมจะแนะนำให้เลยว่า back lock เป็นแบบนี้เออ liner lock เป็นแบบนี้นะไอ้ระบบล็อกแบบอื่นเป็นแบบไหนพี่ลองซื้อไปเล่นดู แล้วพี่จะรู้อ๋อฉันชอบแบบ frame lock อ่ามันมี frame lock ตัวแพงๆไหมครูอ่าเดี๋ยวเราค่อยไปกันทีนี้มันจะสนุกละ มันจะสนุกทำให้การเล่นมีดของคุณมันไม่หดหู่หรือบางคนก็ไม่เป็นไรพี่มันสามสี่พันผมผมผมคุยแล้วผมไม่ซีเรียสอ่ะผมโอเคอยู่แล้วขอให้มันเอามาแล้วผมก็ไม่ชอบเดี๋ยวผมก็ซื้อเล่มใหม่ต่อให้ back lock ผมไม่ชอบเดี๋ยวผมก็ไปหาไอ้ตัวที่มันเป็น compression lock มาเล่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคุณจะมีของเล่นเต็มเลยแล้วคุณจะไม่เครียดในหัวด้วยเพราะคุณไม่ได้คาดหวังกับมัน แล้วคุณก็พอมี budget พอจ่ายได้ไม่มีปัญหา โอเคป่ะมันมีมันมีรอบดีรอบไม่ดีมั่งเออ บางทีแบบไปนวด เจอคนดีถูกชะตาเคมีถูกมันก็ดีใช่ไหมเออไปเจอบางคนแม่งไม่ถูกชะตาเคมีมันก็มีใช่ป่ะ แบบนวดบ่าไหล่เลยดีนะนวดตัวนวดขานะเว้ยเออไม่ใช่ไปนวดอย่างอื่นนะไม่เอานะ เขาขายอยู่นะสี่ร้อยเจ็ดสิบล้านมั้งเนี่ย ว่าจะไปซื้อกับเขาเหมือนกันนะแต่ผมขาดอยู่ประมาณสี่ร้อยเจ็ด สี่ร้อยหกสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าโอ้โหขาดเยอะมากเลยอะ <laughs> นะเขาขายอยู่ อ่ะ กลับมานะครับคุณจ่ายตังค์เท่ากันคุณจะได้ประมาณนี้ อ่ะถ้าถามผมชอบอันไหนอ่ะ โอ้พี่พี่ก็ Spyderco ตลอดเลยอ่ะเขาพกว่า ตัดเรื่องธุรกิจออกเอาพี่ชอบอ่ะ เหล็กก็เหล็กเดียวกันด้วย วันนี้กูชอบมีดเล็กอ่ะโอ้พี่ ไอ้นี่มันทำไมล่ะใหญ่กว่าหน่อยเป็นไรอ่ะ เอา งั้นกูเอาที่น้ำหนักแล้วกัน Buck Buck Vantage Pro นะครับหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม SPYDERCO Native ไฟ หนัก เจ็ดสิบ กรัม น้ำหนักต่างกัน ห้าสิบ กรัม เบานี้มันเบา จบไหม เบา เวลาเดินมันจะได้ไม่เมื่อยขา ห้าสิบ กรัมแบกไปทั้งวันในเที่ยวที่โพขวดยัดตูดเลยมึง ผมจะเลือกไอ้ตัวนี้ครับ เนื่องด้วยเหตุผลอย่างที่ผมบอก บางเบา เหล็กคุณภาพเท่ากัน ราคาพอกัน แล้วก็ Spyderco คนก็รู้จักกันดี เพราะว่าถ้าเทียบชั้นกันแล้วนะครับ มีด Buck มันจะเป็นอเมริกันตัวถูก ตัวถูกกว่า ก็คือถ้าจ่ายราคาเท่ากัน เราจะได้ จี สิบ มาด้วยเห็นไหมได้เลยมาเต็มเลย ได้ได้โลหะมาสองแผ่นประกับข้างในด้วย ไอ้นี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีแต่มีด กับเหล็กค้ำใบ คลิป body ที่เป็นพลาสติก เอฟ อาร์ เอ็น นี่มีแผ่นเหล็กด้วย คือถ้าคุณจะเน้นความคุ้มค่าของเม็ดเงิน โดยตีออกมาเป็นมูลค่าของโลหะ แล้วก็ จี สิบ ก็คงเป็นตัวนี้จะคุ้มเม็ดเงินกว่า แต่ถ้า คนเราต้องมีสไตล์ ก็จัดตัวนี้ไปครับสวัสดีครับผม